จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับ GEEJI FORD JEEDJAD กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จี้ยืนอยู่บนรถ Ford Ranger XL+Sport นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Open Cab นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ แต่งหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะก็เป็น Open Cab ยกสูงนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 cc ความแรงอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะที่จับแปลงโฉมให้กับลูกค้าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลย เปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็นชุด F150 แบบ Spider นะคะ ตัว Spider เนี่ยตัวกระจังหน้ามันจะ กว้างกว่าตัว F150 ธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัว Ford ตัวนี้ FORD Ford ตัวนี้ก็ใส่ให้ลูกค้าเป็นสีดำเงาค่ะ เพื่อให้ตัดกับสีดำด้าน ตัว กันชน F150 Spider ก็จะมีตัวกระจังหน้า ตัวกันชนด้านล่างนะคะ มาให้กับลูกค้าเลย แล้วก็คันนี้ค่ะที่ใส่สกู๊ปให้ลูกค้าเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านที่ใส่ให้เป็นทรงเตี้ยเพราะว่าตัว F150 Spider เนี่ยตัวด้านหน้าจะมีความกว้างอยู่แล้ว ถ้าเกิดใส่ทรงสูงหรือว่าตัว fix เนี่ยมันจะทำให้รถดูเถอะทะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างกับตัวไฟค่ะ นี่ กำลังฮิตมากๆเลยก็คือไฟ Mustang นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีคลิปฉลามมาให้ 3 ขีดนะคะ ไฟ daylight นะคะ วงแหวน ตัวนี้มีให้กับลูกค้าเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาที่ด้านข้างค่ะสำหรับตัวด้านข้างนะคะ ที่จี้ใส่ให้กับลูกค้าก็คือตัวซุ้มล้อ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้จะเอามีหมุดหรือไม่มีหมุด แล้วก็ตัวแม็กที่ใส่ให้นะคะ ก็เป็น แม็กขนาด 16 นะคะ ตัวนี้ก็มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เลือกเป็นแม็กลายสีแดงตัดกับสีดำนะคะ เป็นของ Oasis แล้วก็ยางเป็นยางของ Hankook ค่ะ ขนาดยางที่ใส่ให้ก็จะเป็น 265/70 R16 แล้วก็มาที่ด้านข้างค่ะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Ford Ranger ก็คือตัวสติกเกอร์นั่นเองนะคะ จะต้องมีทุกคันเกือบทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถออกแบบหรือถ้าเกิดใครไม่ออกแบบก็ยังจะมีหลายลายให้ลูกค้าเลือก 40-50 ลายเลยนะคะ ที่จะให้ลูกค้าได้เลือก ตัวคิ้วกันสาดติดให้นะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าคันนี้จะแต่งออกสไตล์ออฟโรดนะคะ นี่ ดูมุมกว้างๆกัน แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับตัว roll bar เหล็กนะคะ ถ้าเกิดเราแต่งสไตล์ออฟโรดแล้วเนี่ย เราจะต้องใส่ roll bar เหล็กด้วย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปจาก Outlander เลยนะคะ เป็นทรงใหม่ล่าสุดแพงสุดนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะมีไฟเบรกด้านหลังมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ที่ติดในส่วนของ ข้อไฟท้ายค่ะ ให้กับลูกค้าแล้วก็ตัว ข้อมือเปิดกระบะท้ายเป็นแบบดาบนะคะ แล้วก็ที่จี้นั่งอยู่นี่ก็คือเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะ จาก Outlander ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็ห่วงลากตรงนี้ด้วย ติดเสริมให้กับลูกค้าไป อันนี้คือรถเน้นสไตล์ออฟโรดจริงๆเลยสำหรับใครที่อยากได้นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย โหเป็น Open Cab จริงๆ เมื่อกี้จี้ลงมา ด้านหลังก็จะของเยอะนิดนึง เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเข้าไปข้างในนะคะ ตัวนี้จะติดเพิ่มในส่วนของเบาะหนังค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เย็บด้วยด้ายสีแดง แล้วก็จะมีคลิปตรงกลางเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายในก็ ตัวนี้จริงๆแล้วรุ่นนี้จะมีหน้าจอ 8 นิ้วมาให้เลย แต่ว่าการใช้งานอาจจะไม่สะดวกสบาย มากสำหรับลูกค้าที่ถนัดจอ Android จี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ multifunction แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาไร้รอยต่อแน่นอนขับแล้วก็นิ่มเพราะว่า 1 ที่ขับนิ่มเพราะว่ายาง Hankook เป็นยางที่เหมาะกับทุกสภาพถนนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดดีมากๆเลยก็คือเหมาะกับทางเรียบนั่นเองสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่อยากจะออกรถนะคะ อยากจะได้ Open Cab เอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้ลุยนะคะ อยากจะได้แต่งหนักๆ หรืออยากจะได้ส่วนลดเยอะๆ ก็อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นไว้ให้ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องให้กับ GEEJI FORD JEEDJAD ด้วยนะคะ จะได้ถึง 1,000 sub แล้วนะคะ ฝากสนับสนุนให้ด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย